ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดี ครีมสตูดิโอ Franchise ร้านขนมหวาน ไอศครีม วาฟเฟิล เครป เสิร์ฟพร้อมไอศครีมพรีเมียม และน้ำแข็งใสคากิโกริ สไตล์ญี่ปุ่น ขายง่ายกำไรดี เหมาะสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือเพิ่มเติมธุรกิจเดิมที่ท่านมีอยู่ ครบจบใน Franchise เดียว สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด แปด กู้เงินออมสิน ห้าหมื่น บาท ขั้นตอนไม่ยากให้ทำตามนี้ สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ทั้งเศรษฐกิจ ธุรกิจ รวมถึงผู้ประกอบการ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ พ่อค้าแม่ค้า พนักงาน และลูกจ้าง เพราะถึงแม้ว่ารัฐบาลได้ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ ที่ช่วยให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจได้กลับมาขับเคลื่อนได้อีกครั้ง แต่ผลกระทบที่มีต่อรายได้ของประชาชนอาจยังใช้เวลาฟื้นตัวอีกระยะจากปัญหาดังกล่าว รัฐบาลได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันออกมาตรการขั้นต่ำ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะลูกหนี้รายย่อย และธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะธนาคารออมสิน ที่มีมาตรการออกสินเชื่อ เสริมพลังรากฐาน ที่ได้มีการกำหนดยอดกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลมาค้ำประกัน ระยะเวลาผ่อนชำระ สาม ปี ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก เดือนสำหรับมาตรการออกสินเชื่อเสริมพลังรากฐานของธนาคารออมสินในครั้งนี้ เพื่อช่วยเหลือคนที่มีรายได้ประจำและคนที่ทำอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนขอสินเชื่อเสริมพลังรากฐาน วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จะมานำเสนอรายละเอียดและขั้นตอนการกู้เงินให้ทราบกันค่ะ ขั้นตอนในการลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังรากฐานวิธีลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังรากฐาน กู้เงิน ห้าหมื่น บาท ผ่านธนาคารออมสิน ขั้นตอนก็ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก พร้อมทราบผลภายใน สอง วัน โดยที่ผู้สนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยขั้นตอนแรกให้เข้าเว็บไซต์ธนาคารออมสิน หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ขั้นที่สองต่อมาให้คลิกคำว่าลงทะเบียนสินเชื่อเสริมพลังรากฐาน ขั้นตอนที่สามให้อ่านข้อมูลเอกสารที่ใช้ในการกู้แล้วคลิกลงทะเบียน ขั้นตอนที่สี่อ่านข้อความตกลงยินยอมในการสมัครเข้าสินเชื่อเสริมพลังรากฐาน จากนั้นให้ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วคลิกยืนยันตามข้อตกลง ขั้นตอนที่ห้าให้กรอกข้อมูลส่วนตัวเลขที่บัตรประชาชน ชื่อ นามสกุล อาชีพ เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ติดต่อได้ และสถานที่ทำงาน ขั้นตอนที่ หก จากนั้นกรอกตัวหนังสือเพื่อยืนยันแล้วคลิกลงทะเบียน ทั้งนี้เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะขึ้นแสดงข้อความลำดับที่ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาเบื้องต้น หลังจากนี้ สอง วันทำการ ได้เห็นขั้นตอนการลงทะเบียนรับสินเชื่อเสริมพลังรากฐาน วงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทกันแล้ว ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นผู้มีรายได้ประจำ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ และบุคคลในครอบครัว อย่ารอช้า ขั้นตอนไม่ยาก ไปลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ